มาชิมดู อร่อยไหม อร่อยไหม เออไปไปเดินออกไปเลยค่ะ ไปขึ้นรถเลย ร้อนมากจ้า ศาลแม่ฮันนี่ จะไปล้วงไหค่ะ
อำเภออุทุมพรพิสัยเด้อเจ้าแม่ศาลมื้อนี้ก็ตั้งใจมาขอโชคในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีน้ำแดงน้ำเปล่ามีมาลัย ถ้าอยากได้โชคกับเจ้าแม่ศาลแห่งนี้ โชคก็คือเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวบนกับสองตัวล่างออกวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเลขมงคลขอเชิญเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสาน มาบัน
สามอันสาม
ดาลในการมาครั้งนี้จากแม่อุทุมพรเป็นผู้มีโชค หากได้โชคจริงหรือว่าได้รางวัลใหญ่ก็สิบ่เป็นบุญเป็นคุณก็สิกลับมาประดับประดาให้
งวดต่องวดนะแม่นะบูชาได้นะคะ
ในการมาครั้งนี้ก็ปรารถนาหาความดับความดีปรารถนาสิ่งประเสริฐในชีวิตในธุรกิจการงาน
ต่องวดนะคะ มาเลือกเอาเลยจ้ะ
อ่ะขอเชิญ
อืม
เอาครั้งละหนึ่งลูกก็ได้
แม่เนี่ยลูกยังรีบเอาเลย สั้นแม่แม่สามอันยี่สิบบาทนะคะ อันละสิบสามอัน จ้าเอาสามอันเลือกเอาเลย
เอากี่ลูกคะ
เลือกเอาเลยจ้ะ
เอาหาลูก
เอาเลือกเอาเลยนะ
เอาขอบใจแล้วแม่สารมาไกลเลยนี่
มาแม่มาเลือกเอา นี่นี่นี่ส่งผิดแล้ว สามอันยี่สิบบาท อันยี่สิบ
อ่ะให้โชคดีมี
ฮะ บ่บ่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ